สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจันจิราพลมานะคะ สอนในวิชาทัศนศิลป์กลุ่มสาระศิลปะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่หกแล้วนะคะสำหรับการเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ อยากให้นักเรียนตั้งใจนะคะ เนื้อหามันจะมีแค่สั้นๆนะคะ แต่ถ้าเราฝึกในเนื้อหานี้ได้นะคะ เราก็จะเป็นนักวาดที่ดีได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถทำชิ้นงานได้ดีด้วยค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับ การวาดหุ่นนิ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การวาดหุ่นนิ่งเราต้องรู้ความหมายว่าคืออะไรก่อนนะคะ การวาดหุ่นนิ่งก็คือการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่นำมาจัด ขึ้นเป็นการจัดขึ้นเองเพื่อจุดประสงค์ในการฝึกฝนนะคะ แล้วก็การถ่ายทอดความหมายของการวาดหุ่นนิ่งเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะ อย่างหนึ่งในการ วาดภาพสร้างสรรค์อื่นๆ เพราะต้องฝึกการสังเกต แล้วก็พิจารณาทั้งขนาด สัดส่วน รูปร่าง รูปทรง เส้นสี น้ำหนัก แสงเงา และมุมมองของนักวาดนะคะ ประเภทของหุ่นนิ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่สองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็คือหุ่นนิ่งที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ นั่นหมายถึงว่าการนำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราสามารถนำส่วนหนึ่งส่วนใดมาจัดเป็นหุ่นเพื่อการฝึกฝนในการวาดภาพ ได้แก่ผลไม้ ดอกไม้ แล้วก็ใบไม้นะคะ โดย พอครูบอกว่าสามารถนำธรรมชาติมาวาดได้นะคะ แต่เราต้องคำนึงนะคะว่าสามารถจัดวางได้ด้วยไหมนะคะ ไม่ใช่เอาต้นไม้หรือต้นไม้อ่าหรืออะไรนะ น้ำ น้ำตก เราก็ไม่สามารถนำมาจัดวางได้นะคะ ในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ จำไว้เลยนะคะ หุ่นนิ่งนะคะ ก็คือสามารถนำมาจัดองค์ประกอบได้นะคะ ก่อนที่จะวาดนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ หุ่นนิ่งที่ได้นั้นมาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือประดิษฐ์ขึ้นนะคะ โดยทั่วไปเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของวัสดุ และประเภทของการใช้สอย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ พัดลม มีด จาน ช้อน ขวด ตะเกียบ หรืออีกมากมายนะคะ หรือสิ่งของใกล้ตัวเรา อย่างเช่นกบเหลาดินสอ ดินสอ สี หรือกระเป๋านักเรียน สมุด ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งสามารถนำมาจัดวางได้นะคะ เนื้อหามีแค่ สองเรื่องนะคะ ก็คือ การวาดหุ่นนิ่งธรรมชาตินะคะ หรือการวาดหุ่นนิ่งจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เราจำแค่สองอย่างนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ วาดนะคะ ขั้นตอนการวาดหุ่นนิ่งนะคะ โดยครูจะสาธิตนะคะ การวาด อะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ครูก็จะ ครูจะมีภาพหุ่นนิ่งนะคะ ที่ครูจัดวางไว้แล้วนะคะ มุมบนซ้ายมือนะคะ อ่าก็จะเป็นลักษณะของสีเทียนแค่สีแท่งนะคะ ครูก็นำมาจัดวางนะคะ อ่าโดย จะไม่นำมาเรียงกันนะคะ จะมีการเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงเพื่อให้เป็นองค์ประกอบ และน่าสนใจในการวาดมากขึ้นนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาดูการวาดกันเลยค่ะ อ่าเราจะคำนึงหลักอ่าคำนึง สิ่งแรกนะคะ ทุกครั้งในการวาดก็คือสังเกตนะคะ พอสังเกตแล้วเราก็ร่างภาพนะคะ วันนี้ที่ครูเลือกเป็นสีเทียนนะคะ เพราะว่าสีเทียนมันประกอบด้วยเส้นตรงส่วนใหญ่เลยค่ะ เส้นตรงส่วนใหญ่มีแค่ปลายนิดนึงนะคะ ที่จะเป็นลักษณะโค้งมนนิดเดียวนะคะ ซึ่งง่ายต่อการวาดนะคะ แล้วก็ฝึกการสังเกตนะคะ อย่างเช่นน้องป หนึ่งนะคะ ฝึกลากเส้นตรงก่อนนะคะ ส่วนพี่ๆก็สามารถหาแบบที่ยากกว่านี้ได้นะคะ หรือยากกว่าของครูก็ได้นะคะ อ่าเมื่อเราร่างนะคะ เราก็ร่างไปเป็นขั้นตอนนะคะ เราจะหาจุดเด่นมาวาดสิ่งแรกก่อนนะคะ ก็คือเราหาจุดเด่นนะคะ ว่าในภาพเนี้ยเราจะให้ส่วนไหนเป็นจุดเด่นนะคะ เพราะว่าสีมันเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ ครูก็จะเริ่มวาดนะคะ ทีละส่วนๆไปนะคะ เห็นไหมสังเกตไหมคะว่าครูจะวาดไปเลยนะคะ เพราะครูวาดเส้นร่าง เส้นร่างก็หมายถึงว่าเป็นลักษณะเส้นเบาๆนะคะ เพื่อที่จะลบง่ายนะคะ ครูก็วาดทับไปเลย เดี๋ยวส่วนไหนไม่เอาครูก็จะลบออกนะคะ อ่าส่วนที่ครูไม่เอาก็คือครูจะลบออก ส่วนที่โดนบังนี่เองค่ะ โดนบังนะคะ หรือโดนทับไว้นะคะ นั่นคือส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นนะคะ อ่า เราสังเกตการร่างภาพไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อ่าต่อไปก็จะเป็นการลงสีนะคะ เรามาดูการลงสี ใน การวาดหุ่นนิ่งกันเลยค่ะ อ่าทีนี้ครูก็จะเลือกสีนะคะโดยมีสีสีซึ่งเราเรียนเรื่องสีไปแล้วนะคะการลงสีไม้ครูก็ยกตัวอย่าง ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะวิธีการลงก็เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะแต่การวาดหุ่นนิ่งนะคะ เราจะระบายสิ่งที่อยู่ด้านล่างก่อนนะคะ อ่าเพื่อสะดวกในการกำหนดนะคะกำหนดทิศทางของแสงต่างๆนะคะ อ่าแล้วจะสังเกต นะคะว่าครูจะลงสีอ่อนๆก่อนนะคะแล้วก็ไปทิศทางเดียวกันนะคะ ครูก็จะลงเต็มพื้นที่ของแท่งสีนั้นนะคะเพราะว่าสีเทียนมันเป็นสีเนื้อแน่นนะคะเราก็ทำให้ลักษณะพื้นผิวให้เหมือนสีเทียนหน่อยก็คือ ลง ให้ถี่ๆนะคะ แล้วก็มีตัดขอบนิดนึงนะคะกับสีที่เราใช้นะคะไม่ใช่เอาสีดำมาตัดขอบนะคะหมายถึงว่าเก็บรายละเอียดให้มันอยู่ในรูปทรงของเส้นตรงนะคะ ทีนี้สีต่อไปเราก็ใช้สีเข้มขึ้นและเข้มขึ้นนะคะโดยครูไล่แค่สามสีนะคะสีเข้มก็คือสีที่เกิดเงาที่สุดนะคะใครยังจำได้หรือเปล่าคะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครู สาธิตการลงสีไปสามระดับหรือสี่ระดับแล้วนะคะ ครูก็จะลง เข้มไว้หลังสุดนะคะ อ่าก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ให้มันดูเหมือนจริงมากขึ้นนะคะก็คือการใช้สีเข้มนะคะ ต่อไปสีที่สองนะคะครูก็จะเลือกสีที่ใกล้เคียงกันนะคะทำไมครูไม่ทำจากสีเขียวก่อนนะคะเพราะว่า มือเรานะคะถนัดขวานะคะเราก็ถ้าเราระบายสีเขียวก่อนแท่งสีเขียวก่อนนะคะมือที่เราวางวางมือบนกระดาษนะคะมันก็จะทับสีจะทำให้เกิดสีไม่สวยนะคะสีสกปรกนะคะเพราะแล้วก็ ถูไปถูมาสีอาจจะหลุดนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราระบายสีให้เราระบายจากบนนะคะจากข้างนอกนะคะ ของการวางมือนะคะแล้วก็ไล่มาหาตัวเองนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการจับด้วยนะคะเหมือนกับสัปดาห์ก่อนเลยค่ะ ซึ่งใครไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูในการ สอนออนไลน์ในเรื่อง สีนะคะ ครูก็จะสาธิตการลงสีไม้ไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ ครูก็จะใช้สีเข้มนะคะต่อไปครูก็จะใช้สีเข้ม ตัดส่วนที่มันโดนบังด้วยนะคะแล้วก็ทำให้มันเกิดเงานะคะการวาดหุ่นนิ่งนะคะเราสังเกตนะคะสังเกตรูปทรงแล้วต้องสังเกตสีด้วยนะคะสังเกตสีแล้วเราต้องสังเกตเงาด้วยนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการสังเกตเงานะคะนี่คือจำเป็นที่สุดเลยค่ะ เพราะภาพจะเหมือนจริงหรือเหมือนต้นแบบหรือเหมือนหุ่นนิ่งนะคะ เกิดจากการลงเงานะคะ ต่อไปครูก็จะเลือกสีเหลืองนะคะ แท่งมันเป็นลักษณะสีส้มนะคะ แต่ว่าครูใช้แบบโทนลักษณะเหลืองนะคะ เอาเหลืองไว้ก่อน เหลืองออกส้มๆนิดเดียวนะคะ เป็นสีอ่อนสุดนะคะ แล้วก็ค่อยเพิ่มสีส้มลงไปนะคะ หรือเขาเรียกว่าสีกลางนะคะ ต่อไปก็ส้มเข้มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเหมือนจริงขึ้นนิดนึงหรือยังคะ แต่ก็ยังเป็นสีอ่อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะการใส่เก็บรายละเอียดอีกครั้งนะคะ โดยการใช้เงานะคะ เวลาเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็สามารถเอาสีเข้มที่สุดของกลุ่มสีที่เราเลือกนะคะ ในแท่งนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มสีที่เข้มที่สุด หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะสีดำนะคะ ถ้าสมมุติเราใช้สีแท่งสีฟ้าใช่ไหมสามสีที่เราเลือกมา สีไหนเข้มสุดในสีฟ้า นั่นคือสีที่ควรนำมาตัดเส้นนะคะ ทำไมครูถึงย้ำการใช้สีดำนะคะ สีดำลงมาใน การระบายนะคะ เพราะว่าเวลาเราลงสีดำนะคะ มันจะทำให้ภาพดูแข็งนะคะ มัน มัน มันจะไม่ค่อยเหมือนจริง แต่สีดำเหมาะที่จะนำไปทำเป็นเงานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ภาพเนี่ยดูเป็นมิติมากขึ้นเมื่อใช้สีดำเป็นเงานะคะ เงานี้นั้นหมายถึงว่าเงาของวัตถุ บนพื้นนะคะ บนพื้น วางนะคะ อย่างเช่นส่วนตรงนี้นะคะ ลักษณะดูตามลูกศรของครูนะ นี่คือเงาที่ตกกระทบนะคะ ส่วนเงาที่เกิดจากสีนะคะ ก็จะไม่ใช่ดำสนิทนะคะ มันจะเป็นลักษณะเนื้อสีที่มีความเข้มอยู่นะคะ การเลือกสีก็สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกสีนะคะ ยิ่งเรามีหลายๆสีเหมือนของครูเนี่ยค่ะ ครูก็จะเทสสีก่อนว่าสีไหนที่มันเข้ากันได้ในสามสีนะคะ อย่างเช่นมีสีเขียวสักสิบแท่ง แต่เราก็ไม่สามารถว่ารู้ได้ว่าเขียวไหนที่จะ เรียงกันได้นะคะ เราก็ใช้วิธีการเทสสีด้วยการระบายบนกระดาษเปล่าก่อนนะคะ จับจับคู่สีของมันก่อน ถึงจะ เลือกแค่สามแท่งนะคะว่าอ่อนกลางเข้มอยู่ในคู่ไหนนะคะ เพราะว่าสีเขียว อย่างเช่นครูยกตัวอย่างสีเขียวนะคะ มันมีถึง เขียวอ่อนเขียวเข้ม เขียว ลักษณะมิ้นท์ เขียวมิ้นท์ เขียวขี้ม้า ลักษณะมี เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สีเขียว สีเหลืองก็เหมือนกัน สีอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปขั้นตอนการลงเงานะคะ อ่า ครูก็จะลงไปเกือบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีดำนะคะ ครูจะเน้นตรงซอกๆ ตรงมุมๆนะคะ ที่จะให้มันเข้ม ตรงขอบๆนะคะ ก็จะปล่อยให้มันอ่อนลงนะคะ เน้นบางส่วนให้มันเข้มนะคะ ถึงเราจะใช้สีดำแต่เราไม่ใช้วิธีการกดให้มันดำสนิทนะคะ เพราะว่าเงา ของมันไม่ได้ดำมากนะคะ แต่ถ้าวัตถุที่เราเลือกมานะคะ บางวัตถุถ้าแสงมัน ตัดกันมากกับวัตถุนะคะ มันก็จะเกิดเงาเข้มขึ้นมานะคะ ซึ่งเงาในภาพนะคะ หรือวัตถุที่ครูเลือก จะเป็นเงาของ จากไฟไฟในห้องนะคะ มันก็จะอ่อนๆหน่อยนะคะ ลักษณะหุ่นนิ่งของครูก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หุ่นนิ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ่นนิ่งของครูนะคะ เหมือนเหมือนกับต้นแบบเหมือน เหมือนกับ หุ่นที่ครูเลือกมาหรือเปล่าคะ อ่า อ่าเสร็จแล้วนะคะ ผลงานของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของสีไม้นะคะ ครูใช้ลักษณะ ฝนสีแล้วก็ถูสีแล้วก็ตกแต่งตัดขอบตามมุมนิดหน่อยนะคะ ซึ่งลักษณะที่เราเลือกแบบนะคะ ครูอยากให้นักเรียน ทำชิ้นงานโดยเอาเลือกเลือกชิ้นงานที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ใส่ใจสังเกตนะคะ กับการลงสีด้วยนะคะ เพราะว่าการฝึกลงสีกับหุ่นนิ่งเนี่ย มันจะเป็นมันจะฝึกให้เราเก่งขึ้นได้ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็เป็นสัปดาห์ที่หกแล้ว ครูก็จะฝากชิ้นงานนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพหุ่นนิ่งลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ จะเป็นกระดาษ เอ สี่ กี่แกรมก็ได้นะคะ หรือกระดาษร้อยปอนด์ก็ได้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็คือหุ่นนิ่งนะคะ หุ่นนิ่งนี้หมายถึงว่าครูจะกำหนดให้เป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ อุปกรณ์การเรียนชนิดไหนก็ได้นะคะนำมาจัดวางก่อนนะคะ เหมือนที่เราครูสาธิตให้ดูนะคะนำมาจัดวางแล้วไม่ต้องถึงเอาถึงสี่ชิ้นนะคะ เอาแค่ชิ้นสองชิ้นนะคะ นำมาจัดวางแล้วก็นักเรียนก็หามุมนะคะหามุมที่นั่งแล้วคิดว่ามุมนี้แหละของเราเนี่ยวาดออกมาสวยแน่ๆเลย แล้วเราก็สามารถร่างภาพแล้วก็วาดภาพได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์สีไม้นะคะครู ให้ใช้สีไม้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบดินสอ สอง บี เอส บี ได้ตามความถนัดเลยค่ะ แต่ครูไม่แนะนำ อี อี นะคะ เพราะว่ามันเข้มมากแล้วมันลบยากนะคะ เราควรใช้ดินสอที่มันมีความเข้มไม่เยอะนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จบ ขอจบนำเสนอเรื่องการวาดหุ่นนิ่งให้นักเรียนทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกวาดบ่อยๆ วันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ